SMN News Khaoded 77 จังหวัดข่าวทั่วไทยชมได้ทั่วโลก วันนี้ไปดูความเดือดร้อนของคนสมุทรปราการ ชาวบ้านสุดทนได้ถ่ายคลิปร้องสื่อ มีการขุดเปิดถนนไม่มีป้ายเตือนจักรยานยนต์ล้มบาดเจ็บกว่า 30 คัน เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2563 ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านที่ขับขี่รถจักรยานยนต์สัญจรไปมาบริเวณถนนเทพารักษ์ขาเข้าและขาออก ตั้งแต่สะพานคลองบางปลาไปจนถึงคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งมีการเปิดผิวถนนเพื่อทำการปรับผิวจราจรใหม่ทั้งสองฝั่ง โดยไม่มีการตั้งป้ายเตือนหรือระวังอันตรายแต่อย่างใด ซึ่งทางถนนสายดังกล่าวเป็นถนนสายหลักที่มีรถบรรทุกขนาดใหญ่รถพ่วงและรถของชาวบ้านใช้สัญจรไปมาเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในช่วงเช้าและช่วงเวลาเย็น ซึ่งเป็นเวลาเร่งด่วนอันตรายที่สุด คือช่วงกลางคืน และช่วงเช้ามืดซึ่งประชาชนจะเดินทางออกไป โดยการขับขี่รถจักรยานยนต์ในช่วงกลางคืน เวลามีฝนตกลงมาก็จะทำให้ถนนลื่นมาก ทำให้จักรยานยนต์ที่สัญจรไปมาได้เกิดอุบัติเหตุลื่นล้มแล้วกว่า 20 คัน ทำให้ทรัพย์สินเสียหาย มีประชาชนได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก ซึ่งไม่รู้จะเรียกร้องค่าเสียหายจากใคร ชาวบ้านจึงใช้โทรศัพท์มือถือเพื่อถ่ายคลิปวิดีโอ เวลาเกิดอุบัติเหตุและบาดเจ็บมาร้องเรียนต่อสื่อมวลชน เพื่อให้หน่วยงานได้เร่งแก้ไข และปักเตือนป้ายสัญญาณเตือนภัยอันตราย และเร่งดำเนินการปรับผิวถนนให้เสร็จโดยเร็ว กรณีตัวอย่างของนางปณิดา พุกรอดอายุ 34 ปี หนึ่งในผู้ประสบอุบัติเหตุจักรยานยนต์ลื่นล้มในจุดที่เปิดถนนดังกล่าว จนลูกสาววัย 3 ขวบได้รับบาดเจ็บ และเล่าว่าก่อนหน้านั้นก่อนที่เธอจะล้มบาดเจ็บนั้นได้มีรถหลายคันได้มีการประสบอุบัติเหตุเช่นเดียวกัน เนื่องจากในตอนช่วงกลางคืนนั้นจะมีฝนตกหนักทำให้ถนนลื่นเป็นอย่างมาก จากการสอบถามนายสมเทพบุญกว้าง ผู้อำนวยการแขวงการทาง กล่าวว่าแขวงการทางจ้าง บริษัทเกตเวย์เข้ามาซ่อมบำรุงปรับผิวจราจร ตั้งแต่ในช่วงคลองบางปลาไปจนถึงคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิตำบลบางป่าอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ โดยการลอกเปิดถนนเพื่อปรับผิวจราจรทั้งสองฝั่ง ยาวกว่าประมาณ 2 กิโลเมตร ตอนนี้ได้ทำการซ่อมแซมผิวจราจรชั้นแรกได้ไปประมาณ 300 เมตรแล้ว ส่วนสาเหตุที่ล่าช้าเนื่องจากช่วงนี้ฝนตกหนัก และต้องทำงานในเฉพาะช่วงเวลากลางคืนเพราะกลางวันมีคนใช้ถนนเป็นจำนวนมาก และอีกอย่างคือต้องซ่อมผิวจราจรชั้นล่าง ซึ่งเสียหายมากในขณะนี้ตนได้รับรายงาน เกี่ยวกับความเดือดร้อนดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อย และรายงานไปถึงผู้รับเหมาเพื่อเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จและติดตั้งป้ายบอก อีกทั้งไฟส่องสว่าง เพียงพอประชาชนจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุดังกล่าว ส่วนการก่อสร้างผิวจราจรชั้นแรกน่าจะเสร็จภายใน 2-3 วันนี้ และจะแล้วเสร็จทั้งหมดคงต้องใช้เวลาประมาณสัก1 เดือน น่าจะแล้วเสร็จ
เพราะว่าน้ำมันออกมาจากท่อ
ใช่วันนั้นอ่ะน้ำเยอะมากเพราะว่าตอนกลางคืนฝนมันตกเนาะแต่น้ำมันจะเยอะมากไปเกือบครึ่งค่อนถนนเลยอ่ะ
น้ำเยอะแล้วมองไม่เห็นแล้ว
ค่ะมองไม่
อ๋อตรงนี้มันมีขอบอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็พอไป
ตอนแรกเราปีนขอบมันว่าไงรั้วมันลื่นกับที่
มันลื่นประมาณกลางๆนู้นนะของหนูอะค่ะไม่ใช่ตรงขอบนี้
ตรงกลางเลยเหรอ อ๋อเขาทำมานานเนี่ยกับถนนเนี่ย
อืมหลายอาทิตย์แล้วมั้งคะ
หลายอาทิตย์แล้วแล้วเขามีการตั้งกรวยตั้งสัญญาณเตือนมีป้ายอะไรเตือนไหม
ไม่ค่ะมีแค่ตรงนี้ค่ะที่ว่ากั้นไม่ให้ยูเทิร์น
กั้นไม่ยูเทิร์น
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ยูเทิร์นได้อยู่
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบางทีก็ ได้เห็นมันออกเองอะ <laughs> ไม่มีค่ะ
แต่ไม่มีป้ายไม่มีอะไรเตือนเลยไหมว่ากำลังก็จะทำถนนระวังอันตรายอะไรไม่มีเลยนะ
ไม่มีค่ะ เขาไม่ได้บอกเลยว่าได้ทำถนนอะไรไม่มีป้ายเตือนเลยค่ะ
อ๋อ แล้วใครที่บอกว่าแขนเจ็บเนี่ย
ของน้องค่ะน้องหนูน้อยลูกสาวลูกสาวค่ะ
น้องผู้หญิงเหรอ นานหรือยัง
ของหนูล้มเมื่อวันอังคารค่ะ
ราคาที่ผ่านมา
ค่ะแล้วไปโรงพยาบาลก็มีผู้หญิง อันนั้นหัวเข่าฉีกเลยค่ะต้องเย็บ
อ๋อก็อุบัติเหตุตรงนู้นเหมือนกัน
ค่ะ เหมือนกันค่ะแล้วก็พอหนูไปรับยาปุ๊บก็มีผู้ชายเหมือนกันอันนั้นพันทั้งมือทั้งขาเลย อันนั้นเขาก็ลื่นแต่ของเขาแรงกว่าของหนูเขาถลายไปเลยอ่ะ
อ๋อก็ตรงนี้มันเป็นของแยบด้วยนะ
ใช่ค่ะแล้วหนูไม่รู้ว่ามีข่าวลงข่าวหรือเปล่าตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นแต่ฟากนู้นนะอันนั้นก็ล้มเหมือนกันนะ
ผมบอกว่าเช้านี่ล้มเกือบ30 คันเลยเหรอ
อันนี้ ใช่ค่ะในเพจเขาก็ลงกันอ่ะ
เออบอกว่าเช้านี่ล้มเกือบ30 คันเลย ก็น่าจะเป็นฝั่งโน้น
รถ หวอนี่วิ่งกันทั้งวันนะคะ
ทั้งวันเลย
<laughs> เพราะว่ามันล้มตลอดเลยอ่ะ
ตอนนี้เราอยากจะ บอกหน่วยงานที่เขาทำได้ไหมบอกว่าอยากให้เขามีสัญญาณเตือนเร่งทำให้เสร็จหน่อยนะ
ค่ะก็รบกวนหน่อยค่ะอย่างน้อยก็ตั้งป้ายบอกก็ได้หรือไม่งั้นก็รีบทำเลยอะค่ะเพราะว่า คนย่านนี้เป็นย่านอุตสาหกรรมเนาะ เขาก็ทำงานกันทุกวันอ่ะบางรถก็มียางมะตอยติดเต็มเลยค่ะ สังเกตได้ไปดูได้ในเพจเลยมีกว่าคนร้องเรียนอะค่ะ ไม่งั้นก็ให้มีหน่วยงานไหนก็ได้มารับผิดชอบหน่อยเพราะว่าเราก็จ่ายเองทั้งนั้นเนาะ ถ้าไม่มีประกันก็แย่เหมือนกันอ่ะเฮ้ยยังดูเงี้ยค่ะ ไงก็รบกวนหน่อยค่ะ
ตอนนี้ลื่นประมาณกี่คันแล้วนะพี่ มัน ประมาณกี่คัน ประมาณกี่คันแล้วนะครับ อันนี้คือรถที่ล้มนะครับ ผมก็ล้มเหมือนกันนะครับ นี่นะครับก็คือรถที่ ผู้เสียหายนะครับ ก็1 2 3 4 4 คันนะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างถนนนะครับ พี่ครับประมาณกี่คันแล้วพี่
เท่าไหร่แล้ว23 24คันแล้วเนี่ย
24คันใช่ไหมครับ
เมื่อเช้าก็19 20 21 22 23คัน
อ๋ออันนี้จากเขาสร้างจากไหนมาไหนครับพี่
ฮะ
สร้างจากไหนมา
นู่นน่ะตั้งแต่ไอ้ อะไรนะ เลยตลาดบินมันเลยบินมาหน่อยเนี่ย
อ๋อเรือบินมา
เลยบินมาหน่อยนึงมาถึงนี่เลย
ก็คือมันถนนมันเป็นยังไงพี่เขาน้ำมาลาดหรือฝนตกครับเนี่ย
มันลอกหน้าดินออกมันจะเทลาดยางใหม่
ครับ
ใช่ป่ะ ระวังระวังระวังนะ